ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม eafc ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ผมว่ามาเลยว่ะ Elite ที วาย ครับ เฮ้ย ผมว่า ที วาย มาเลยว่ะซองนี้ครับ จัดไป น้องแม็กกี้ โอ้โห ไอ้เหี้ย inform อีกแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูอยากเลิกเล่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยซาฮา inform ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกับบาลาโควิด end game inform อีก ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยมาแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวมันไม่เสร็จ ไอ้เหี้ยโมเดลลีลา เฮ้ย inform อีกแล้วปะเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมมันชอบแจก inform จังวะ เหี้ย ปาเลโคกับเจมส์ เก้าสิบเอ็ดลบนะ ไร้สาระไอ้เหี้ย เฮ้ย มา มา เยอรมัน ซี เอ เอ็ม เฮ้ย มูเซียลาเหรอ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ไอ้ ไอ้เหี้ยแพ้ เอ้า ไม่ใช่มูเซียลา ไอ้สัตว์เอเดซอน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ เนี่ย กูบอกแล้ว ถ้ามีฮอนดาลูดูเบิลมันจะคึกคืนหน่อยครับ ไอ้เหี้ย เอามามามา เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห inform ว่ะไอ้สัตว์ บราซิล ซี บี เหี้ย มาคินนอส inform ใคร เอ็นเกมอีกแน่เลยสัตว์ เอ็นเกมปะ ไม่ใช่ว่ะ เหี้ยน้องรีเจม กูว่าน้องรีเจมแม่งเดินเมื่อยแล้วล่ะกูว่า เฮ้ย ไม่ใช่ฮอตว่ะ เหี้ยเอ้ย inform อีกแล้ววะ ดับ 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 ใครวะเนี่ย ซาฮา หมื่นสาม หมื่นสอง สักเจ็ดพัน เอ้ย มา โอ้โห inform ซาฮาอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่ inform สองตัวเลยปะเนี่ย เออ ดีเหี้ย พวกมึงเดินกันเมื่อยอ่ะ กูบอกเลยครับ เฮ้ย โอ้โห inform อีกแล้ว เออ อะไร อีกแล้ว น้องลีเจม เฮ้ย โอ้โห inform อีกแล้วว่ะ ใครอะ เคียซาฮา ตอนนี้ไอคอนยังไม่มาครับไม่มีไอคอนเฮ้ย ไอ้เหี้ยฮีโร่มันขยันออกยังวะ ไอสัตว์มันยังชิโนล่าไป ชิโนล่าไป ชิโนล่าปะ เย็ดเคเอาจะเบอร์ เอาจะเบอร์ ให้มาหน่อยเดี๋ยววะ เฮ้ยดีดี ไอตัวแรกก็ไม่ใช่หรอกครับตัวแรกมันซากะไอ้เหี้ย โอ้โหเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยก็อังกฤษอยู่ดีครับ เหี้ย เฮ้ยสองสองติด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแสงแปลกๆไอ้เหี้ยแสงแปลกๆก็ inform ยังไงล่ะจ๊ะไอ้เหี้ย แสงแปลกๆก็ inform ยังไงล่ะจ๊ะไอ้เหี้ย น้องลี่เจมส์ซาฮาวลาโฮวิด ไอ้เหี้ยแฟรันตอเรสว่ะแปลก เฮ้ยแสงแปลกๆไอ้เหี้ย inform อีกแล้ว ไอ้เหี้ยเริ่มหมดแล้ว ไม่มาหน่อยดิวะ เนี่ย อีเอลเลอร์กับไอ้เหี้ยแฟรันตอเรส เฮ้ย ไอ้เหี้ย inform เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยได้เดียโก้โชตะไอ้สัส มา ดีดี ดีดีไอตัวแรกก็ไม่ใช่อยู่แล้วครับ มากูนกับ เบนันโช ไอ้เหี้ยทีวายปลอมอีกแล้วอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย ทีวายปลอม ไอ้เหี้ย ทีวายปลอมเหี้ย inform ไอ้เหี้ย inform มันไม่มีตัวแพงเลยนี่หว่า inform ไอ้เหี้ยใครวะ กาเบรียลมาเยสกัน อินฟอร์มเหมือนเดิม มาหน่อยเว้ย เฮ้ย ที่ inform อีกแล้วเหรอวะมันดูยังไงว่าไหน inform มันไหนไอคอนวะ รู้สึกมันดูยากอะ น้องรีดเจม อ๋อไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันครับ เฮ้ยมาตัวนี้แหละ อันแรกก็ไม่ใช่อยู่แล้วครับ เย็นดู เจ็ดแพ็คดูออกเหรอ เฮ้ย ไอ้เฮีย inform ไอ้สัตว์ อี เอ็ม เป็นคนเลือกกับเรื่อง playstyle ตัวนั่น อี เอ มันเลือกเราไม่ได้เลือก อี เอ มันอยากให้ใครได้อะไรมันก็จะทำหมดแหละ เฮ้ยดีๆ ไอ้เหี้ยเธอสตาร์ทสวิตเซอร์แลนด์มาวะ ช้าจัง โอ้โห double จี เค เฮ้ย มาวะไอ้เหี้ยรอบนี้แหละไอ้สัตว์ ไอ้ โอ้โหเบนาโด ไม่ ไม่ ไอ้เหี้ย ได้เก่ง ไอ้เหี้ยเก่ง ผมยังไม่ได้ ที วาย เลยเนี่ย ไอ้เหี้ยหน้าแปลกแต่ รีคาดี วันเสาร์ เฮ้ย ต้องมาแล้ว ไอ้เหี้ยโอบัก เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเหี้ย เหี้ยเอิบ ไอ้เหี้ยมาทั้งที ได้อีเอิบไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยกนิ้วทำเหี้ยอะไรครับ เอิบประเดิมด้วยเอิบครับ เอิบไอ้ ไอ้เหี้ย ตัวละแสนไอ้เหี้ยว่าเดี๋ยวเหลือแปดหมื่นไอ้เหี้ยเอิบ เหี้ย inform ว่ะ เบลกับ น้องลี่เจมส์ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอคอนมันอะไอ้เหี้ย inform ว่ะ ดูไม่เป็นแสงไอคอนกับแสง inform กูแยกไม่ออกเลย จ้า ผ่านมาสองส่วนสามแล้วครับ เฮ้ย เหี้ย inform ว่ะ อ้าว inform สองตัวเหรอหรือข้างในเป็นอ๋อไม่ดิต้องเป็น inform ในข้างในไม่ใช่ไอคอนอยู่แล้วครับ น้องรีเจมรอบที่เท่าไหร่แล้ววะ เฮ้ยทำไมน้องรีเจมมันออกง่ายขนาดนี้วะ ฮีโร่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้ยลูชิโอวะอ๋อ ไส้ในไส้ใน ไส้ใน แต่วันนี้ยังไม่ได้ไอคอนเลยนะไอเฮียลิสมาเน่นครับ ลิสมาเน่นไม่ได้มาจริงครับ เฮ้ย ไอเฮียตัวหนังสือสีขาวรู้แล้วว่าไม่ใช่ไอเฮียเซ็งเลยว่ะ หมดลุ้นแล้วครับไอเฮีย วินิมะ วินิวินิ เบรนาโดอีกแกไอ้สัตว์ คือตัวหนังสือมันขึ้นสีขาวเมื่อกี้รู้เลยว่าไม่ใช่ครับ เฮ้ย ที่ inform อีกอะเมื่อกี้วันนี้ยังไม่เห็นไอคอนเลยนะ แต่อีกอย่างคือมันไม่มีไอคอน พี วาย เลยด้วยครับตอนนี้ มีแค่มีแค่ไอคอนชาวบ้านนะเฮียปลาฮูวิช กูหวังอะไรได้ไหมเนี่ยกับฮีโร่เนี่ย ฮะ เฮียเฮ้ยเฮียไม่เจอหน้านานเลยว่ะริคาโดคาวาโยเฮียภาคนี้ไม่เห็นเลยครับ นอนแรก็ค่อยเอาไปทำ แปดสิบ พี พี แปดสิบ พี พี ก็ไปทำโกดเกตครับ อินฟอร์มเหมือนเดิม กาเบียวมาเยสกันเลย เฮ้ย โอ้โหตัวหนังสือสีขาวเฮีย เอาดีๆหน่อยเด วีนงวีนี่ปะไอเฮียเบนาโดไอสัตว์ตัวที่หมื่นนี่เฮีย เฮ้ย ดีๆดีๆ โอ้โห เฮีย ไปอาโนอ่ะ ไอ้วะ ไอ้เฮียเอเดซอนตัวที่หมื่นไอ้สัตว์ เอเดซอนตัวที่หมื่นไอ้เฮีย อีกสิบห้าซองครับ ที่แต่วันนี้ไม่เห็นไอคอนเลยนะเว้ย ไม่เห็นไอคอนเลยครับวันนี้ คอนทีไวก็ไม่มี ใครวะฟลาฮุช ตู่ซ่านตู่ซ่าน เฮ้ย โอ้โหเฮียตัวสีขาวกัน เบนาโดเหรออันนี้ออกมาเป็นเบนาโดตรงๆเหรอเฮ้ยดับว่ะไอเฮียเบนาโดกับแฮร์รี่คานีเฮีย จะดับทำไม ไอ้เฮีย เฮ้ยดีๆ โอ้โหสีขาวเหมือนเดิมว่ะไอ้เฮียแต่ขอตัวดีๆหน่อยแล้วกัน ใคร ดีๆ เอเดซอนเหรอโอ้ กูดีใจยิ่งกว่าได้อีเอิบอีเหี้ย เหี้ยกูดีใจยิ่งกว่าได้อีเอิบอีกไอ้เหี้ยเอาวะไอ้เหี้ยก็ยังดีครับไอ้เหี้ย วันนี้มีชิ้นปลามันนี้ ยังดี วันนี้ยังจับได้เนื้อครับไอ้เหี้ยปกติจับได้แต่น้ำครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ ยังดีจับได้เนื้อครับสักสองล้านถึงไหม เหี้ยปกติจับได้แต่น้ำไอ้เหี้ยโอ้ ซีเอ็มเลยเหรอ ยังอะ โอเคอยู่นะ เฮียวีนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮีโร่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้สัตว์ โจโฮเหรอ ไอ้เฮียวีอัลลี่ว่ะเฮียตัวเทพครับไอ้สัตว์ตัวเทพ เฮ้ย ไอคอนว่ะไอ้เฮียโดอ้วนจบๆไปเย็ดแม่ อาโนเหรอ เอ้า อาโนน้ำเงินไส้ใน เฮ้ย ไอ้เหี้ยไคเวิร์ดกูนึกว่าเปเล่ไอ้สัตว์ ทำไมทำไอคอนออกทีหลังแต่มัน rate แปดสิบเจ็ดเองนะ หรือไอคอนมันถูกบังคับออกทีหลังอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่รู้ครับ ผมเห็นอาโนมาแปดแปดผมนึกว่าต้องได้ไอคอนแปดเก้าบวกแน่นอนไอ้เหี้ย ทำไมได้ทำไมได้ไอคอนแปดเจ็ดวะ เออผมไม่รู้เหมือนกัน หรือมันบังคับให้ไอคอนออกทีหลัง ขอ ที วาย สองเปอร์เซ็นต์สักทีหนึ่งแล้วกันไอ้เหี้ย เผื่อฟุกไอ้สัตว์ เฮ้ย inform ไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าเลยกูไอ้เหี้ย อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า